ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน กลับมาพ้อกันนะครับ หลังหวยออกก็ได้ตามที่ผมเคยบอกไปแล้วนั่นแหละถือบ่ถือก็มาคุยกัน ก็เข้านะครับเลขล่าง เข้า39ตรงๆนะครับอันนี้เป็นอันแรกที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ หลัก10คือ3หลักหน่วยคือ9นะครับได้39ตรงๆตัดจากเลขดับของผมนะครับ ดับ10ล่างดับหน่วยล่างนะ จากดับของผม ตัดแล้วเหลือ3ตัวเดียวนะครับหลัก10หลักหน่วยเหลือ9ตัวเดียวนะครับจับได้39ตัวเดียว เด่นที่1นะครับอันนี้ชุดนี้ผมให้กันนะครับ เป็นชุดกันถ้าเลขล่างก็หลายผู้หลายคนก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมบ่ได้นะครับเพราะว่า เขาอั้นเขาบ่รับนะครับเจ้ามือ ไปติดเลขดังเพิ่นนะ เลขดังอย่างก็วัดขุดแหขุดแห <coughs> วัดขุดแหอย่างสักอย่างนี่แหละผมก็บ่ได้เบิ่งเนาะ พี่น้องไลน์มาบอกผมแต่ว่าคอมเมนต์มาบอกผมไลน์มาบอกผมนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงบ่เนาะ ฝนตกครับฝนตกแห้ง ฝนตกอย่างแห้งเลย ตอนเช้านี่นะครับ คือที่ผมฝนตกตกแห้งพร้อม นะ เลขล่างนะครับเดี๋ยวก็รอว่ากันต่อไปนะครับ ดับ10ล่างดับหน่วยล่างเหลือ3กับ9ตัวเดียวก็งวดนี้ผ่านนะครับ แล้วก็อันนี้ที่ผมสรุปให้ก็ยังเน้นไปที่ตัวเดิมนะครับแต่ผมก็กันให้คือเก่านะครับอันนี้สรุปล่างนะ10คือ3หน่วยคือ9ก็ยังเป็น3 5 3 9 93นี่ก็กันนะครับพวกนี้เป็นตัวกันแต่ตัวเน้นก็คือ39แล้วก็เลขตารางนะครับเลขตาราง อันนี้เป็นของเลขล่างเนี่ยบ่เกี่ยวกับเลขบนนะครับอันนี้เป็นของเลขล่าง อันนี้เลขบนนะครับ เลขบนนี่ก็พลาดอีกแล้วนะเลขตารางเท่านี้แต่เลขวิ่ง ที่เขาอยู่ที่เลข3นะครับสูตรนี้ผิด นะ วิ่ง3กับ8เป็นวิ่งสูตรแรกนี่ยังเข่านะครับ เลขตารางนี่นะครับ6 0 3เนาะเข่าที่6กับ3ตามที่ผมบอกแหละไอ้ตัวเนี้ย มันสิลดหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งมันสิลดนะครับ ลดแต้มนะ มันสิบ่ถ้าเกิดว่ามันมาตรง ตอนไหนเฮาก็สิถือตอนนั้นล่ะ นะสำหรับเลขตารางก็ยังบ่ทิมนะครับ ให้เป็นถ้าพี่น้อง ให้พี่น้องไปหาวิธีดึงมันออกมานะครับดึงเลข6ตัวนี่ แต่งวดออก307ออกตรงนะครับ แต่งวดนี้ก็เป็น603นะมันออกบ่ตรงมันลดไปแต้มนึง แต่ผมจับให้มันก็บ่เข้าหรอกว่าผมเอา7ใส่แทนนะครับ นะ ที่ผมจับเป็น3ตัวให้ผมเอา7ใส่แทน เป็น370เนาะ ผมไม่ได้เอา6 70มัน ผมก็เอามาใส่ให้อยู่แต่ว่า มันขัดกับเลขตารางนะ360 370ผมเอาเลข7ใส่นะครับ แต่6มันไปอยู่หลักร้อยเนาะ เพราะว่า เลข6นี่รู้สึกว่าสิติดดับ10หน่วย แต่ผมก็เอามาใส่ให้นะยังจับบ่ถึกนะครับสำหรับเลขบน นะอันนี้เป็นเลขตารางนะครับ เลขตาราง เดี๋ยวหาปากกาก่อน นี่นะครับเป็นเลขตาราง เดี๋ยววันนี้ก็ยังสิเฮ็ดคือเก่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ แต้มมันลดนะครับเป็น603เนาะ พยายามดึงมันออกมาให้ได้นะครับเลขตารางนี่ ต้องดึงมันออกมาให้ได้ ยังบ่ทิมนะครับเดี๋ยวเลขตารางผมก็สิเฮ็ดคือเก่าอยู่ อันนี้เป็นสูตรดับบน นะดับบนนี่หลัก10เอาอยู่ครับ หลัก10นี่0ติดดับ นะมันเลยบ่ได้03แต่หลักหน่วยนี่ยังเอาอยู่อยู่ เดี๋ยวมันเอาอยู่พร้อมกันเมื่อใดกะเดี๋ยวพี่น้องสิได้ ถือ2ตัวบน2ตัวล่างพร้อมนะครับ นี่2ตัวบนที่ผมเคยจับให้สิมี23 73 93นะบ่มี03เพราะว่า0มันติดดับดับเอาบ่อยู่นะครับ ก็ต้องเบิ่งงวดต่อไป นะ แล้วก็ออมสินนะ ออมสินนี่ก็ออก46เนาะ446 87บ่ นะครับออมสินนี่ก็ได้ ตัวเด่น345นะครับ มันออกตัวกลับนะครับงวดนี้ ว่าปกติแล้วผมพยายามจับให้มันตรงนั่นแหละกับ12ชุดนะครับ เน้นไปที่เลขบนอย่างเดียวนะก็ถือว่า โอเคอยู่ นะครับ1 2 3 4 4 3 12นะ เน้นไป7 5 6 4 5 3ออก4 6นะครับเลขออมสินนี่ก็ได้ เดี๋ยวจังใดจังว่ากันนะครับมื้อนี้เข้ามาแค่ทักทายพี่น้องซื่อๆนะเดี๋ยวว่าสิเริ่ม เลขอันใดก่อนจังว่ากัน หรือจะเอาเลขล่างก่อนนะครับเดี๋ยวจังว่ากันไหมเนาะ อันนี้เขามาทักทายมาถามข่าวพี่น้องนะ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ฝนตกครับฝนตก ตกแห้ง โอเคนะครับบ่เว้ายาวคลิปนี้เอา5-6 นาทีก็พอ มาทักทายพี่น้องซื่อๆนะครับ เดี๋ยว จังใดจังว่ากันนะครับ สิร่วมเลขล่างเลขอะไรหยังมาให้เบิ่งนะครับ เริ่มลงเลขล่างเลขหยังก่อนก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าดับ มันอยู่อีหลีคืองวดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็บ่ยากนะครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คสูตรดับดีๆก่อนนะครับอย่าให้มันพลาดนะ เพราะว่างวด ที่ฮอดนี่รู้สึกว่า เลขล่างแต้ม บ่แม่นแต้มดอกหลักหน่วยล่างนะมันสิคัดกันอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็สิเอาเลขดับเป็นหลักนะครับ หน่วยล่างมันมีสูตรคู่คี่พร้อมนะสูตรคู่คี่สูตรหนึ่งได้เลขคู่สูตรหนึ่งได้เลขคี่ แต่ว่าเขาก็สิเอาเลขพวกนี้แหละ เลขดับนี่แหละเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ